สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดูที่สวยๆครับ อยู่บ้านนาฝายครับ ใกล้ๆกับราชภัฏชัยภูมิ ห่างราชภัฏชัยภูมิแค่1กิโลครึ่งครับ ที่แปลงนี้ครับบ้านนาฝายครับ ตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ6ไร่ครับ1.2 ล้านครับ ใครจบได้จบครับ มาก่อนได้ก่อนครับ สวยๆครับนี่ครับ แปลงที่ดินครับเข้าไป เริ่มต้นแปลงที่ดินคือปักหลักหมุดตรงนี้ครับ มีหมุดแนวเขตเรียบร้อยรางวัดไว้เรียบร้อยครับ นี่ครับหมุดตรงนี้ตามถนน สาธารณะไป อนาคตก็คือเป็นถนนคอนกรีตแน่นอน100%ครับ มีน้ำมีไฟเรียบร้อยครับ มีหมู่บ้าน มีบ้านเป็น10-20หลังแล้วครับ ถึงตรงผมชี้แล้วครับ หลักหมุดครับตรงขึ้นไปครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็น ก้อนหินสวยๆครับ แล้วก็ ต้นไม้สวยๆ ถ้าเราเคลียร์ลิงก็คือ เอาหญ้าเอาอะไรออกทำสวยๆนี่ผมว่าสุดยอดเลยครับทำเป็นอาณาจักรตัวเองครับนี่ครับ แล้วก็ทำทางขึ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในด้านในครับ อย่างสวยเลยครับ เนี่ยครับ ขี่เข้าไปด้านในก็ทำเป็น บ้านพักตากอากาศ หรือ ห้องพักห้องเช่าอะไรก็ว่ากันไปครับ บ้านวิลล่าอะไรก็ว่ากันไป ได้หมดครับ6ไร่นี่ไม่น้อยนะครับ ที่6ไร่นี่อย่างเยอะนะครับ นี่ครับ อย่างสวยเลยครับเนี่ย สวยจริงๆรอการพัฒนา ใครมีแนวคิดใครมีกำลังทรัพย์ที่จะมาพัฒนาจัดไปครับ สวยจริงๆครับ ผมบอกเลย นะครับ เข้ามาก็จะเป็นตามแนวรั้วไป ตรงเสาไปครับ มีแนวรั้วชัดเจน มีหมุดชัดเจนครับ เพราะว่ารางวัดมาเรียบร้อย นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นก้อนหินกับต้นไม้มาตรงกลาง ที่ดิน ก็จะเป็นนะครับดินทราย แล้วก็มีสระด้านในอย่างสวยเลยครับสระ ขุดอย่างสวยน้ำใสเลย ทำเป็นคาเฟ่หรือทำเป็นร้านอาหารได้หมด แล้วแต่ใครจะคิดพัฒนาครับ สวยมากครับวิวก็สวยด้านหลังแปลงก็เป็น รีสอร์ท ซับมณี นะครับ ด้านหลังแปลงเลยครับนู่นครับไปถึงต้นตาลนะครับ เลยต้นตาลไปอีกครับที่ของเรา สวยมากครับ260เมตร ลึกครับ กว้าง60เมตร สวยครับสวย นี่ครับเป็นทรงนี้เลยครับ สวย ติดถนน โอเคครับใครสนใจติดต่อมาครับ 0942653530 เจ้าของ ด่วนจบครับ ใครพร้อมจบรีบโทรมาครับ จัดให้กันได้จัดเลยครับนี่ครับราชภัฏชัยภูมิครับนี่ครับตรงนิ้วผมชี้เนี่ยพี่ นี่ครับเห็นเลยครับ ราชภัฏชัยภูมิ ที่เราก็คือออกไปถนนนี้แล้วก็ เลี้ยวซ้าย ขึ้นถนนใหญ่เข้าราชภัฏ1 กิโล ครึ่งครับกิโลครึ่งครับจับพิกัดเรียบร้อย เนี่ยครับที่เราติดถนนสาธารณะด้านหน้า สวยมากครับนี่ครับ ยาวเข้ามามี หลัก หมุดชัดเจน ภาพถ่ายทางอากาศเดี๋ยวผมลงไว้ในเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ แล้วก็วิดีโอ guideline ก็ลงในช่อง YouTube ขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ ให้จบได้จบให้กันครับขอบคุณครับ